สวัสดีค่ะ หนูวีค่ะ วันนี้หนูวีจะมาดูไข่กันค่ะ
ดูไข่อะไรคะ
ไข่เป็ดกันนะคะ
แล้ววันนี้หนูอยู่กับใครคะ
อยู่กับ
อยู่กับน้องภู
ใช่ค่ะ
น้องวันนี้น้องภูมาทำอะไรคะ มาดูไข่เป็ดใช่ไหม
จบ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูไข่เป็ดกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
เห็นเป็ดตรงนู้นนะคะที่เราไปเห็น ดูกันค่ะวันตอนนี้เราอิ่มมากเลยค่ะก่อนจะไม่ไหว ข้างใน
ลูบี้มาทำอะไรคะเนี่ยบอกเพื่อนเร็ว
เรามาจับไก่กันค่ะ
เราจะจับไก่จริงๆเหรอคะ
ไข่ค่ะ
เรามาดูไข่ไก่นะคะ
ไข่ไก่กันนะมันจะไม่ยังไงค่ะเราเจอแล้วค่ะเห็นไหมคะมันมีชั้นด้วยนะคะ
ไข่ไก่สดๆเลย นี่อันนี้ไก่ตัวเมีย
ใช่ค่ะมันไม่ใช่ไก่ตัวที่มันไม่มีค่ะ
ไป
เอามาให้หลานเก็บไข่ เก็บไข่ไก่เท่า
ไปดูไข่กันชุบ
โอ้ย
โห ดูสิมีกี่ฟอง นับเร็ว
1 2 3 4
กี่ฟองคะ
4
4 ฟอง เอ๊ะ
เออระวังระวัง หยิบมาหนึ่งฟองหยิบมาหนึ่งฟองลูก
หนูวีหยิบ
โอเค
โชว์สิ
ได้เก็บไข่ได้ด้วย
ว้า ไข่ไก่เดี๋ยวเราไป
โอเคมาดูไข่ไก่กันนะครับ
เก็บไข่ไก่ชุบ มีกี่ฟอง
<laughs>
มีสี่ฟอง
นับก่อนมีกี่ฟอง
มีสี่ฟอง
กี่ฟองนะ
กี่ฟองนะ
เอา
โอเค
อาหยิบ
หนูวีอย่าเพิ่งเดินไปนะลูกรอก่อนโอเค
นี่ไง
เก่งมากครับ